Gen C Reporter วันนี้นักศึกษานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาพาไปดูการฟื้นหน้าดินในพื้นที่สวนยางพาราของเกษตรกรในชุมชนบ้านห้วยหาดอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาด้วยแนวคิดสร้างป่าในสวนยางผ่านระบบวนเกษตร พร้อมทั้งเปิดเป็นพื้นที่เรียนรู้ให้กับเกษตรกรที่สนใจค่ะ ติดตามจาก Gen C Reporter ค่ะ
พื้นที่สวนยางพาราจำนวน 5 ไร่ของคุณหมัดฉา หนูหมาน หรือบังฉา เกษตรกรบ้านห้วยหาด ตำบลฉลุง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ได้ใช้พื้นที่ในการสร้างป่าในสวนยางพาราของตัวเอง เพื่อฟื้นฟูปรับสภาพหน้าดินขึ้นมาใหม่ โดยเน้นการปลูกไม้ร่วมสวนยางที่สร้างมูลค่าและสร้างรายได้เสริม
ปลูกยางพาราล้วนๆนะครับ แต่ก่อนที่จะมาปลูกเป็นไม้ร่วมแบบนี้ โดยทั่วไปก็ เหมือนกับคนอื่นนะครับ ก็มาระยะหลังนะครับ ก็มีแนวคิดที่จะเอาไม้มาปลูกในสวนยางพาราคือส่วนหนึ่งอยากที่จะ ปลูกเพื่อ ทดแทนให้กับแผ่นดิน จากที่ว่าเราปลูกยางพาราจนดินจืดดินไม่มีอะไรไม่มีธาตุอาหาร แล้วก็ ดินกร้านนะครับ ก็เลยอยากที่จะปลูก ไม้ร่วมเข้าไป และอีกส่วนหนึ่งก็อยากมีอาชีพเสริมนะครับ
เดิมเกษตรกรในพื้นที่ส่วนใหญ่จะนิยมทำสวนยางพาราเชิงเดี่ยวเป็นหลัก ซึ่งหลังจากพบปัญหาหน้าดินที่เสื่อมโทรม ประกอบกับวิกฤตเศรษฐกิจในปัจจุบัน บังฉาได้ปรับแนวคิดใหม่โดยการปลูกไม้อื่น ๆ เสริมเข้าไปภายในสวนยางพารา อย่างเช่น การปลูกไม้เศรษฐกิจ ไม้ผล และพืชสมุนไพรต่างๆ นอกจากนี้ยังใช้พื้นที่สวนยางพาราในการเพาะพันธุ์ต้นกล้าสละอินโด ไว้จำหน่ายให้กับเกษตรกรในพื้นที่ต่างๆ เป็นช่องทางที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัว
โดยเฉลี่ยทั้งปีครับ เดือนหนึ่งก็ประมาณ 20,000 กว่าบาท ก็ถือว่าเราอยู่ได้ ครอบครัวก็อยู่ได้นะครับ คือ ถ้าเราทำแบบนี้คือ ผลตอบรับมันจะได้หลายทาง ได้เพื่อนแล้วก็ได้ครอบครัว แล้วก็ เราจะมีกลุ่มเครือข่ายรักป่าขึ้นมา เพื่อที่จะทำในเรื่องของสาธารณะ จากที่ว่าเราทำในสวนเอง เราก็ทำในป่าชุมชน ทำ ในที่สาธารณะครับ คืออันนั้นคือในเรื่องของส่วนรวม เราได้ทั้งส่วนรวมแล้วก็ได้ทั้งส่วนตัว
จากแนวคิดที่ต้องการฟื้นฟูทรัพยากรในพื้นที่สวนยางพารา บังฉาได้ขยายพื้นที่ของตัวเองจำนวน 2 แปลงไปแล้วกว่า 20 ไร่ และพร้อมกับเปิดเป็นพื้นที่ต้นแบบให้กับเกษตรกรที่สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้ เพื่อเป็นแนวทางในการต่อยอดการสร้างงานและสร้างอาชีพให้กับชุมชน